สวัสดีครับ วันนี้ผมปรับปรุงภูมิทัศน์บ้านสักหน่อย ได้สหาย ขาประจำมาช่วยเหลือเช่นเดิม นี่ดูดิ เขาเวลาทำงานเขาขยันขันแข็งมากเลย ถ้าไม่ ถ้าไม่กึ่มมากเกินไปนะ <laughs> เดี๋ยว ลุยหน้าดูเลย เอาเดินไปเตะก้อนหิน แต่เมื่อกี้เขามาเผาตรงเนี้ยผม โมโหมากเนี่ย <laughs> เขามาแอบเผาตรงเนี้ยผมเลยรีบให้เอาน้ำมาดับซะ เออเพราะผมไม่ชอบการเผาไง เดี๋ยววางไว้สักพักเดี๋ยวฝนตกมามันก็เป็น ปุ๋ยเป็นอะไรอย่างดีเป็นฝุ่น โอ้โห ผักผักมันลงไปทางนู้นนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์เองตรงเนี้ย <laughs> เออ โอเคโอเค ไม่ต้องลุยขนาดนั้นหรอก อืม มันใกล้ถนนด้วยไม่อยากให้เผา จริงๆอะไม่ชอบเลย ผมไม่ชอบการเผาเลย
พี่ว่าเนี่ยสอง
เออ
มันมันก็ครับ
พอดีมันไม่ได้ทำนานอะน่าจะ ปีกว่าสองปีหรือมั้ง หาคนมาช่วยก็ไม่มี <laughs> ผมก็ขี้เกียจผมก็ไม่ทำ พอปล่อยไว้หญ้ามันก็ขึ้นมารกมาก ไม่รู้จะ ทำยังไงก็เลยต้องหาคนมา เคลียร์ให้ซะหน่อย เข้าหน้าแล้งแล้วมันใบไม้มันก็หล่น นะ ก็ได้สหายเนี่ย คำดี คนดีของความหวังของหมู่บ้าน พื้นที่สองร้อยตารางวาที่ ตรงนี้มันมีห้อง ขนาดสี่คูณสี่อยู่สี่ห้องไง มันไม่ค่อยได้เดินมาตรงนี้ไง ผม คือผมก็พักอยู่ตรงนี้แหละ เสร็จแล้วมันก็ สามห้องเนี้ยไม่ได้ดูเลย มันก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ข้างนอกมันหญ้ามันก็จะขึ้น พอฝนตกมาแล้ว หญ้ามัน โตเร็วมาก มันยาวไว ผมก็เลย ได้แค่เนี้ย เดี๋ยวมีน้องเขามาช่วย
นะ ต้องคอยเข้านะ
กล่าวว่า
เหมือนแรกอะ น้อยจะได้เป็น
ก็จะมีแต่ เนี่ยสหายเนี่ย <laughs> เอากองเอากองนั้นออกไปให้หมดก่อนนะ เออเดี๋ยวก็หมดแล้ว คือถ้าเผามันก็แป๊บเดียวแหละ แต่ว่าไม่อยากเผา อืม แล้วก็ จัดมุมตรงนี้สวยๆสักหน่อย ต้นไม้ เนี่ย ไอ้พวกนี้มันเศรษฐีวินสันนี่ก็ไม่มันไม่ชอบแดด ก็เลยหาที่หลบมุมให้มัน มีต้นไม้อันเนี้ยไม่รู้จะอยู่เปล่า เดี๋ยวเข้าหน้าแล้งนี่ ให้มันมาหลบร่มอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้ ทางเดินเข้าบ้าน ให้มันร่มรื่นหน่อย เอาน้ำมาฉีด <laughs> ให้มันเย็นๆหน่อยไม่งั้นโอ้โหไม่ไหวร้อนมาก มีที่จอดรถพอดี ประมาณนี้แหละครับ แต่งให้แล้วนะครับเจ้าของบ้านครับรอคนใหม่มา <laughs> อยู่ สนใจก็เชิญเลยครับเนี่ยบ้านสวยๆเลย สวัสดีครับ